น้องกระแทเอ้ย
เพคะเสด็จพี่
สองสามมือมาได้สังเกตเบิ่งว่าเป็นท้องบ่หลายบอกใครมาเข้าเฝ้าพอกับแม่เลยบ่รู้จักว่าเป็นหยัง
แม่นแล้วเพคะเสด็จพี่ตั้งแต่ว่าปีนห้องออกไปเรียนมาเมื่อนั้นส่งคือหลบหน้าหลบตาพ่อกับแม่เลยนะเพคะเสด็จพี่
จังว่าพี่วานะที่ละ
เมื่อเนี่ยโอ้
ส่วนผู้ใดแตกแซวๆมา
คนหลายแต่ละเขา
เอามาเลย ไปส่องดูผู้ใดมาแล้ว
ไม่กล้าพระเจ้าค่ะ
มี
ผู้ใดมารับรับเรา มาทางไหนนะ เฮ้ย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 
อะไรแถวปูศาสตร์เป็นยังนอนน่ะเนาะ
นี่พวกเจ้า
ใครล่ะคะนี่
เป็นผู้ใดไปยังไหนไม่เลย
แป๊บเดียว
บังอาจลุกล้ำเข้ามาในเขตวังแห่งนี้นี่พวกเจ้าไม่อยากโทษตายดิ
ในญาติอยู่หันแล้วอาจารย์เป็นผู้ใดกันล่ะ
<laughs> เราเนี่ย
โอ้
คืออำมาตย์ผู้ยิ่งใหญ่ขององค์เหนือหัวที่ปกครองเมืองแห่งนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งว่า
ท่านหัวบ่
ใครล่ะ
ทีขาพระราชาเว้ย บังอาจของคนเราพวกเจ้าบุกรุกมาไม่โทษนะเราได้เสนอพวกเจ้าไม่องค์เหนือหัวทั้งที่โทษแก่พวกเจ้ายังไม่ได้บุญ
เจ็บข้อบ่สนิท
มีน้ำหอนบ่
มาเจ้า
มีช้าง ตามหาง
พวกเขาลง
เอาตากับยายตัวนี้ มีธุระเดี๋ยวเราจะค่อยรถมาว่าพี่ยายนะ
วายบังคมไหมครับผม
ความสุขชีวิตแก่พวกเจ้า
ที่หม่อมฉันมาเมื่อนี้มีเรื่องสิกราบทูลไหมครับผม
มีเรื่องใดว่ามาตี
พระโอรสปิ่นทองได้ไปให้คำมั่นสัญญากับอีแก้วลูกพ่อค่ะ ว่าสิไปเอามันมาเป็นนางลูกนางเมีย
เฮ้ย
แต่นี่ก็เลยมือนัดมือหมายมาโดนแล้ว
สามสิบ
พ่อเห็นพระโอรสปิ่นทอง ไปกันเทียละเนาะ
เฮ้ย บังอาจ ยาย โอ้ว่าแบบนี้กูยังข้อขาดบ่ และสองตายายมาเบาใจของเฮา มันหอนหิงเด้ละน้อง ละคันว่าแม่นความจริง คือดังคำกล่าวเบายายเท่าสีเท้าตาย โอ้ยโทษของการก้าวไรพระโอรสคือ พระ ลาสร้างว่าเจียมสังขารเรื่องแน่ที่ดินขับฟาง
เท่า
และสู่สังมานก้าวเอาว่าจามาบอกกล่าวว่าโอรสของเขา รักลูกสาวเจ้าไว้สิหามือ ไปสู่ขอโอ้ยเด้น้อง เอ้ยโอ้ย ละนาม นี่ได้ต่างๆพวกเจ้าผู้ใดมาบอกมาว่าเอารถของเขานี่นัดลูกสาวเจ้าไปแล้วสิไปสู่ขอพวกเจ้ามันมาไฟสูงแต่ที่ประหารเจ้าครอบครัวมันมั้ง
ใจเย็นๆก่อนพระองค์
คอยปากคอยบอกไปค่ะเสด็จพี่
พระองค์ว่าเสียอันพระองค์พี่ต้องมาถามอะไรไหมครับพระองค์
แม่หลับไปค่ะเสด็จพี่ ปิ่นทองเอ้ยเอาไม่ให้พ่อกับแม่ถามความจริงเบิ่งกันนะลูก
สมมติว่ารับปิดท้องฉากนี้มอบหมายหน้าที่กับพระเอกนนท์ชานนท์
ถอยบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ก็สุดที่ใจเจ้าเป็นทอง
เกิดเรื่องเสียงดังวุ่นวายอย่างพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ปิ่นทองเจ้าฟังให้ดีลูกหลาน เดี๋ยวนี้มีตากับแม่เขาประกล่าวหาว่าเจ้าไปนั่นลูกสาวเขาไปแล้วสิไปซื้อของไอ้นี่มันเรื่องจริงหรือไม่ว่ามะ
โอ้ได้พระองค์
ปิ่นทอง
พระองค์ไปรับปากเอียงอีแก้วไว้
เป็นลูกภาษาตามแนวบอกเป็นทำเลยลูกหลานความจริงเป็นจังไดลูก
ว่ามันเป็น
ปิ่นทอง
มันเป็นความจริงพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
สร้างว่าเดี๋ยวค่ะเสด็จพี่
พี่ทองเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
ไปรับปากเขาจังไหน
ที่ลูกตกลงไปก็จะได้ว่าขึ้นซื้อพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
รับปากเพื่อแล้วก็ต้องเฮ็ดให้ได้ได้ลูกหลาน
อีแก้วไหม
รับอะไรนะพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
สร้างว่าจะลูกเอาล่ะคุณยาย
ไหมครับพระองค์
แล้วลูกสาวของเจ้าล่ะอยู่ไสมานำบ่
มานั่งอยู่ไปค่ะมอมฉันไปเอิญก่อนแก้วเอ้ย จ้า ขอมาลูกมา
จ้า
มันมี
สิทราบปียังไงก็มองนะนะ โอ้ยอาจารย์เต้ยอะไรนะคือ เหรอ พ่อพ่อ พ่อ พ่อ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  สวัสดีพี่ค่ะ แม่ย่าสวัสดีจ้า ว้า ผู้ใดเนี่ย
เดี๋ยวนี้
ฮะ เอ้าพ่อรถไปเฮ็ดนามาไม่บอก พ่อรถนาคือเปลี่ยน สวัสดีพี่ค่ะ
เศร้าเนี่ย
พ่อรถพี่เล่น
ไปนั่งอยู่พุ่นน่ะ
ไป
ดุยตึงๆอยู่
นั่งไปปะ โอ้ย พ่อ
โอ้ยมันกินโจทย์หรอก
กินยังล่ะ
กิน
พ่อลูกปวดขี่ไปขี่ก็ได้
เดี๋ยว
กระสาผม
เอ๊ะ นี่มันมาแล้วคนกันแน่เว้ย
คนพี่คะ
คนที่นี่ดิ
คนนี่นี่แหละพี่คะพ่อปู
นี่
ลูกไผ่เจ้านั่น
วันเดียวเบื้องหน้าก็จะเกิดฟาดติดบ่วงเขาแต่สั่น
นั่น
เบื้องที่นั่นคือแม่งบ่วงผลนี่ไหม
นั่น
ว่าคือแต่พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
นั่นคือยังอีกว่าเดียว
คือปอบไม่หันนี่ เสด็จพ่อเบิ่งที่ล่ะผู้ให้กับผู้ให้เป็นตาย่านกับเป็นตาย่านลูกรับว่าไอ้ซอยลูกในพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ว้าย
เดี๋ยวไปซอย
ว้ายเผารถพิลิน
ปิ่นทอง
นี่บ่ลูกแต่สารผู้สูงส่ง ว่าเราก็ไม่สัจจะ ว่าเราก็ไม่เป็นความเมา เห็นว่ามันหนาตาจังสี่นะ มันนี่มันคือเพื่อนมองได้ สิเบิ่งบ่
โอ้ยไป
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
เกิดมาเกียนนะหัวเสือเกินเลย
เอาละเอาละ ชื่อว่านักแก้วเราปฏิวัน
จ้าลูกไผ่เจ้านั่นละพ่อปู
นักแก้ว
จ๋า
ไอ้ที่ว่ามือนี่เจ้าต้องการสิ่งใดกัน
ก็อยากได้ผัวพี่คะ
จะได้ผู้ใดหัน
อยากได้พ่อรถเล่นๆเป็นผัวพี่คะ ผัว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 
เศร้าเนี่ย นักแก้ว
ความรู้สึกคือซาแต่ผมมือนี้
เอาละ ที่ว่ารถเป็นท่อกับผิดเช่นกัน
จ้าพ่อปัว
เราเสียความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
จ้า
นักแก้วจงฟังให้ดี
พี่คะ
จากอภิเษกกับพี่ท่องกันบ้าง
โอ้อยากได้มือนี่แหละแต่ว่าพ่อโอรสขึ้นหนาวตาเพี้ยนฉันเลย
ใส่ยกรรมมันหลายชั่วโมงเลยว่าต้องห่วง
แล้วก็เอาโลด
นักแก้ว เรามีความแม่ให้เจ้า
จ้า จ้า
เราให้เวลาเจ้า7 วัน
7 วันอย่างพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อลูกประมาณพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ว่า
เจ็ดวัน
เห็นมันจะได้แต่งงานอีแล้วบาดนี้
พ่อปัว ที่ผ่านมานี่มันกระโดดพ่อแห้งหมดเลยพี่คะพระองค์ยังเลื่อนแก้วอีกว่าพี่คะ
ถึงจะได้ก็ตามสั่งนักแก้วจงฟังให้ดี
จ้า
เราให้เวลาเจ้า7 วัน
แค่อย่างเนาะ
ให้เจ้าไปนำเขาว่าสเวนมาตั้งบรรณาพระราชวังให้ได้ทำได้แล้วไปเสกสมรสแต่ถ้าทำบริถึงผ่านตั้งครอบครัวจำไว้
เฮ้เฮ้
ยังไม่อยากไป
เฮ้เฮ้
สร้างโลกไปทัวร์เลยนะคะ
เสด็จพ่อหลักแหลมเสด็จเกิดพระเจ้าค่ะ
เอา
อีแม่ อีแม่จ๋า เขามาสู้แม่มันอยู่ใสเหรอเหือ ว้า แม่ หาซอยแก้วเนื้อ
เฮ้เฮ้กูไปวักไรกูก็พ่อวักนั่งตัว
ว้ายว่า
ฮะ
มือนี่พ่อเขาเป็นเก๊กติ
ฮะ
มันคนละเม่น
เจ๊กูหลองรู้จัก
อันนั้นแม่นเผาศพด้วยนั่น
พ่อปู่จ๋าเจ้าเห็นอยู่อันนั้นอยู่วัดนี่ละเอาบ่พี่คะ
บ่ได้
ว้า จะเป็นตายเนาะ
โอ้ แก้ว ก็ต้องให้เช่าเม็ดเพื่ออย่างไร
ป้า
รู้จักแล้วว่ามันอยู่ไหน
มันอยู่ใส่คุณพ่อ
เขาพระสุเมรุนี่ <laughs> มันอยู่แถวนาเซียมหาสารคาม
เอาไปเห็นอย่างน่าเสือกสารคาม
เอาไม่เคยดูแผ่นซีดีหรือไง
ว่าน่ะน้องคือเกิดว่าท่าน
เพื่อนว่าอย่างนี้นะ
ไม่ว่าที่ไหนล่ะ
ฉันคอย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 
ตะวันลอยจะลับเขารัก
นี่แหละ
เศร้าหลอกบ่ฮะ
จะไปเรื่องพ่อ
ที่เศร้าหลอกบ่ก็ว่า
เขาพระสุเมธกับพ่อว่าตาหอดนกเรา
แม่ บอกแล้วว่าเหยากันมันสินมันพา
ไว้
ลูกออกมาแต่ละคนมันบ่เต็มบานจะคน
อักเอามือกูขึ้นซื่อๆนั่นล่ะ
พ่อพ่อ
อันไหนล่ะ
ปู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  มือล่าเด้อมือเมื่อยเมื่อย
เนี่ย นี่ว่า
มือบ่เล่นเด้อมือ
ไปหาซักรีด
ห้ามล่าห้ามขาดห้ามตาย
ตายได้อย่างเดียวพ่อพ่อ
อันไหน
ภายใน7 มื้อพี่คะ แก้วเนี่ยที่นำของพระสุเมนมาตั้งแต่งานอยู่หนาเวียงหนาวังให้พ่อในทรงซอยเลยพี่คะ
ดีถ้าทำได้ดีนะแก้ว
จ้า
แม่จะทำอะไรล่ะว่าไปถึงหันครอบครัว
พักขยะ
ยังพระใครเย
พี่คะ
ไม่ยังอีก
ไปกันเด้อ
ที่เอาไปเถอะ
ทีละ ลากหน้าเต็ง
รักเต็งอย่างหนึ่ง
โอ๊ย ลืมละเสด็จพ่อเสด็จพ่อพี่คะ
นมัส
ไปกันเด้อพี่คะแม่ย่าไปกันเด้อพี่คะ
นมัสเต
ลากหน้าเต็ง
เฮ้ย อยากเป็นลูกให้เมียกู
เอาผัวสองคนมาแล้ว
ไปเถอะ
ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอย
เอาไป
เอาวันเลย
ไป
เศร้าเนี่ย
โอ้ย บ้านผู้ใดปล่อยหมา เอาไป
สงสารนางแก้วทั้งครอบครัวเลยนะเพคะเสด็จพี่
ไปสงสารหมู่ได้น้อง
ไผสิเอามาได้เพคะเขาพระสุเมนนั่น
มาเพราะอะไรมาดีแล้ว
แล้วมารู้ตัวนางแก้วเรื่องตายายพ่อกับแม่ พระองค์เอ๋ยพระสุเมนผู้ใหญ่แท้ไผเล่าสิยกไว้ แต่พระอินทร์ก็ยังยกบ่ได้ ให้พระว่าภาษาคน ต่อให้สุขมีมนต์ก็อย่าหวัง สิทำได้ พักแค่ใจ ละบ่ เจ้า
ยังไปอะไรเหรอพ่ออยู่หน้าก็ยังไม่ก่ออยู่น้ำเปล่ายังจะได้เป็นลูกไผ่อยู่
เกิดเรื่องปวดหัวมาอดมือแล้วเชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่ขอพักผ่อนดีกว่าพระเจ้าค่ะ
พ่อพักผ่อนลูกหลานเด้อเดี๋ยวจากนั้นแก้ไขปัญหาอยู่เข้าใจว่า
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ ไปมาไทยกูเนา